มาดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ โจทย์บอกว่าให้ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมนะครับ พี เอ บี กับ A เอ่อ คิว เอ ซี ก็เป็นสามเหลี่ยมที่อยู่ภายนอก เอ บี ซี นะครับ เอ พี เท่ากับ เอ บี เอ พี เท่ากับ เอ บี เอ คิว เท่ากับ เอ ซี เอ คิว เท่ากับ เอ ซี นะครับ แล้วก็มุม บี เอ พี เท่ากับ ซี เอ คิว บี เอ พี นะครับ มุมนี้เท่ากับมุมนี้ ระบายสีฟ้าเหมือนกันนะครับ สองมุมนี้มีขนาดเท่ากันนะครับ บี คิว ตัดกับ ซี พี บี คิว ตัดกับ ซี พี ที่จุด R นะครับ แล้วก็ O ก็เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมล้อม บี ซี อาร์ นะครับ จงพิสูจน์ว่า เอ โอ ตั้งฉากกับ พี คิว โอเค ก่อนที่จะไปพิสูจน์ว่า เอ โอ ตั้งฉากกับ พี คิว นะฮะ จริงๆมันก็มีอาจจะมีวิธีพิสูจน์หลากหลายวิธี แต่ว่าณที่นี้จะพิสูจน์ว่า เอ โอ ตั้งฉากกับ พี คิว โดยไปพิสูจน์ว่า พี โอ ยกกำลังสอง ลบ คิว โอ กำลังสอง เท่ากับ พี เอ กำลังสอง ลบ คิว เอ กำลังสอง นะครับ โอเค ทีนี้การจะพิสูจน์ พี โอ กำลังสอง การที่จะพิสูจน์นี้ได้นะครับ น่าจะพอมองแล้วว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับ power of a point นะครับ มีวงกลมมีอะไรมาขีดขีดกันนะ มุกหนึ่งที่ใช้บ่อยก็คือ โจทย์จะกำหนดมุมสองมุมที่มีขนาดเท่ากัน แล้วก็มีตรงกลางเนี่ยมาคั่นอยู่นะ ก็ทำให้เราได้ว่ามุม พี เอ ซี มุมนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ บี เอ คิว ถ้าแบบนี้ก็น่าจะมองออกแล้วนะครับ น่าจะมองเห็นสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการนะครับ นั่นก็คือ เอ พี ซี ครับ เท่ากันทุกประการกับ เอ บี คิว ครับ เอ พี ซี เท่ากันทุกประการกับ เอ บี คิว ถูกไหม อ่าโอเค ด้วยความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านนะครับ เนี่ยมีด้านหนึ่งขีดเหมือนกัน เอ บี คิว ก็มีด้านหนึ่งขีดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีมุมนี้ เท่ากับมุมนี้ แล้วก็มี เอ ซี ซึ่งยาวสองขีด เท่ากับ เอ คิว ซึ่งยาวสองขีดนะครับ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปนี้ ก็จะเท่ากันทุกประการ กับรูปนี้ครับ ทีนี้มุมที่สมในกันก็ย่อมมีขนาดเท่ากันด้วยนะครับ นั่นก็คือมุม P พูดจะย่อนะ <laughs> เท่ากับมุม B พูดให้มันเต็มเต็มก็คือ เอ พี ซี มุม เอ พี ซี มีขนาดเท่ากับ เอ บี คิว นะครับ เอ บี คิว อ่าโอเค ระบายสี ให้นิดนึง สองมุมนี้มีขนาดเท่ากันนะครับ สีเดียวกันคือมีขนาดเท่ากันนะ ก็จะได้ว่า มีวงกลมผ่านจุด A จุด P จุด B จุด R ครับ ก็วาดวงกลมนิดนึง ถ้ารูปเป๊ะนะก็จะผ่านนะครับอพอใช้ได้ ประมาณนี้ โอเค เออ ดังนั้นเดี๋ยวจะเขียนวิธีทำนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นมีวงกลม ล้อม สี่เหลี่ยม เอ พี บี อาร์ อาจใช้คำนี้ก็ได้นะใช้สำนวนนี้ก็ได้ครับ ในทำนองเดียวกันครับ ในทำนองเดียวกัน คือมุมนี้ ก็มีขนาดเท่ากับมุมนี้ครับ เพราะฉะนั้น ก็จะมีวงกลมล้อมสี่เหลี่ยม เอ คิว ซี อาร์ นะครับ โอเค มีวงกลมมาเยอะๆนะฮะดีจะได้ ใช้ power of a point ง่ายๆนะฮะ <laughs> ภาพก็ถือว่าเป๊ะอยู่นะครับ โอเคครับในทำนองเดียวกัน ก็จะมีวงกลม ล้อม สี่เหลี่ยม ชื่อว่า เอ คิว ซี พี นะเอ้ย R ครับโทษ เอ คิว ซี อาร์ ก็หมายถึงวงกลมวงนี้นะฮะ ทีนี้ครับเป้าหมายการพิสูจน์คือตัวนี้นะครับ ก็เริ่มจากฝั่งซ้ายมือ พี โอ ยกกำลังสองลบ คิว โอ กำลังสองครับ จะได้ว่า พี โอ ยกกำลังสอง ลบ คิว โอ ยกกำลังสองนะ ทีนี้ power of a point กำลังจะมานะฮะ จะใช้ power of a point มัน พี โอ กำลังสองมันต้องมีลบ R กำลังสองด้วยนะ สมมุติไปว่า วงกลมวงนี้มีรัศมียาว R หน่วยนะครับ เอ่อก็ เพิ่มลบ R กำลังสองก็ต้องเพิ่มบวก R กำลังสองเข้ามาด้วยนะครับ โอเค ก้อนนี้ มันก็คือ power ของ จุด P เทียบกับเทียบกับวงกลม O นะครับ เขียนงี้ดีเขียน มาแต่นะฮะสัญลักษณ์ ครูใช้สัญลักษณ์นี้แล้วกัน P เทียบกับวงกลม O ลบด้วยอันนี้ ก็จะเป็นติดลบของ power ของจุด Q เทียบกับวงกลม O นะครับ นี่พอพอเข้าใจนะ <laughs> ต่อไปนะครับ ทีนี้ power ของจุด P เทียบกับวงกลม O นะฮะ มันก็เท่ากับ โทษมันก็จะเท่ากับ พี อาร์ คูณกับ พี ซี ต่อไปครับ power ของจุด Q เทียบกับวงกลม O นะครับ Q เทียบกับวงกลม O มันก็เท่ากับ คิว อาร์ คูณกับ คิว บี คิว อาร์ คูณกับ คิว บี อ่ะโอเค ทีนี้ พี อาร์ คูณ พี ซี เนี่ยเราดูว่าเออ เส้นตรงนี้มันตัดวงกลม O สองจุดคือที่ R กับ C ใช่ไหมครับในในทำนองเดียวกัน นะมันก็มาตัด วงกลมนี้ ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น พี อาร์ คูณ พี ซี ก็จะเท่ากับ พี เอ คูณ อ่ะเราก็ต้องต่อเส้นออกไปนะครับ เราก็จะต่อ พี เอ ออกไปทาง A ครับ ไปถึงจุด ใช้ถึงตัวไหน A <laughs> B C D อ่ะไปถึงจุด D นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น พี อาร์ คูณ พี ซี power of point นะครับ ก็จะเท่ากับ พี เอ คูณ พี ดี นะครับ ทำนองเดียวกันครับ คิว อาร์ คูณ คิว บี เนี่ย คิว อาร์ คูณกับ คิว บี ก็จะเท่ากับ คิว เอ คูณกับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะฮะ ต่อ คิว เอ ออกไปทาง A นะฮะ ก็ไปถึงจุด A B C D E ถึงจุด E นะครับ ก็จะได้ คิว เอ คูณ คิว อี นะครับ ไปครับ พอได้ พี เอ คูณ พี ดี อ่าลบ คิว เอ คูณ คิว อี นะครับ ทีนี้เรากลับมาดูรูปอีกนิดนึงนะครับอ่าอุ้ยเนื่องจากว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ เอ พี บี กับ เอ คิว ซี เนี่ยคล้ายกันนะครับ เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วก็มีมุมยอดที่มีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นมุมที่ฐานนอกจากจะเท่ากันเองแล้วนะฮะ ก็ยังเท่ากับฝั่งหนึ่งด้วยนะอ่ะโอเค เดี๋ยว มุมนี้เท่ากับมุมนี้เท่ากับมุมนี้เท่ากับมุมนี้ เห็นไหมครับ มุมสีเขียวนะครับ เท่ากันหมดเลยนะ ทั้งสี่มุมนะครับ โอเค ทีนี้ถ้ามุมสีเขียวเท่ากันทั้งสี่มุม งั้นครูลากเส้นต่อชึบมา มาตรงนี้ มุมนี้กับมุมนี้ครับ สองมุมนี้นะ จะบวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โอเค สมมุติว่ามุมสีเขียวให้มีขนาดเท่ากับเซตามุมนี้ก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเซตา เช่นเดียวกันครับ ถ้าลาก ดี คิว เพิ่มปึ๊บมุมนี้มีขนาดเท่ากับเซตา มุมนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบเซตา แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีวงกลมผ่านจุด P E D Q มีวงกลมผ่านจุด P E D Q นะครับ ทีนี้พอมีวงกลมผ่านจุด P E D Q เราก็ใช้ power of a point ได้นะครับ ก็มองว่า พี ดี ก็เป็นคอร์ดของวงกลมใช่ไหมฮะ แล้วก็ คิว อี ก็เป็นคอร์ดของวงกลมตัดกันที่จุด A เราก็จะได้ว่า พี เอ คูณ เอ ดี เท่ากับ อี เอ คูณ เอ คิว นะครับ เออ ขอจดก่อน <laughs> สิ่งที่เราได้นะครับ ก็จะได้ว่า พี เอ คูณกับ เอ ดี นะครับ เท่ากับ อี เอ คูณ เอ คิว อี เอ คูณ เอ คิว นะครับ อันนี้สิ่งที่เราได้ตามมานะครับ มันก็จะเอ่อคล้ายๆนะ แต่นี้มันเป็น พี เอ คูณ พี ดี นะฮะ คือคือ พี เอ มันอ่ะอยู่แถวนี้ แล้วก็ พี ดี นี่มันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปรับ พี ดี นะครับ ปรับ พี ดี เป็น พี เอ บวก เอ ดี ปรับ พี ดี เป็น พี เอ บวก เอ ดี นะครับ เช่นเดียวกันครับ คิว อี นะครับ เดี๋ยวรูปประกอบนะ คิว อี คิว อี นี่มันเต็มๆครับ คิว อี ก็จะเท่ากับ คิว เอ บวกกับ เอ อี ครับ คิว เอ บวก เอ อี นะฮะ อ่ะแล้วก็แจกแจง พี เอ เข้าไปครับ แจกแจงลบ คิว เอ เข้าไปครับ อืม ทีนี้ นี่ครับ พี เอ คูณ เอ ดี นะครับ เท่ากับ อี เอ คูณ เอ คิว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลบกันก็กลายเป็นศูนย์ ถ้าลบกันก็กลายเป็นศูนย์ โอเค เพราะฉะนั้น ตรงนี้ เอามาใช้ณจังหวะนี้นะครับ เออเขียนไว้ตรงไหนดี อ่ะตอนนี้ นะสักครู่ โอเคเอามาใช้ตรงนี้นะฮะ เข้ากันนะครับ แล้วก็จบ การพิสูจน์นะครับ ก็จะได้ว่า พี เอ ยกกำลังสองลบ คิว เอ กำลังสองอ่ะเราก็ไปพิสูจน์ได้เลยว่า พี โอ กำลังสองลบ คิว โอ กำลังสองเท่ากับ พี เอ กำลังสองลบ Q พี เอ กำลังสองลบ คิว เอ กำลังสองนะ ก็เลยได้ว่า เอ โอ ตั้งฉากกับ พี คิว อ่ะคราวนี้ก็จบการพิสูจน์นะครับ อาจจะเขียน ข้ามๆไปบ้างนะฮะเพราะว่าบางทีก็อธิบายปากเปล่าไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เขียนลงไปนะครับโอเคข้อนี้ก็แก้ได้ประมาณนี้ สวัสดีครับ